ธุรกิจของเก่าเป็นเงินหมุนเด้อครับพี่น้อง พี่น้องมีของหลายเท่าใด ยิ่งดี ยิ่งได้ขายเร็วนะครับ ขายทุกมื้อก็ได้นะครับ ยิ่งได้เงินทุกวันนะครับ พยายามหาซื้อของให้มีของได้ขายทุกวันทุกวันนะครับ ยิ่งดีมากเลยนะครับ บ่ดนนะครับ พี่น้องก็จะมีเงินเก็บ มีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือพลาสติกของผมนะครับ ที่ผมเอามากองไว้เตรียมบดชุดใหม่นะครับ ชุดเก่าผมบดไปแล้ว นี่คือชุดใหม่กำลังเตรียมของนะครับ เก็บมากองกองไว้แบบนี้นะครับ ขัดสีไผสีมัน ผมก็จะบดแล้วผมก็เอาไปขาย มีเงินหมุนเร็วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคน คลิปนี้จะพาพี่น้องมารับชมเดินทางนะครับ เดินทางไปไส เดินทางมาบอกเคล็ดลับนะครับ การซื้อของเก่าได้กำไรนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่หม่องใดนะครับ ของผมเอง เล่าประสบการณ์ซื้อของเก่าแบบไหนได้กำไรนะครับ ทุกคน นี่ครับ กำไรของเก่านะครับ ซื้อมาบ่มีขาดทุนอยู่แล้ว แล้วเป็นหยังครับ คนซื้อใหม่นะครับ ผมจะแนะนำพ่อค้าใหม่นะครับ พ่อค้าแบบพอเพียงนะครับ ซื้อแบบนำบ้านนำหมู่บ้านนะครับ แล้วอยากขยายกิจการนะครับ เฮ็ดแบบใดนะครับ ถึงจะมีกำไรนะครับ ต้องมีกำไรนะครับ ถึงจะขยายออกได้นะครับ ไม่มีกำไร กำไรหน่อยขยายบ่ได้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ บางคนนะครับซื้อได้ปีหนึ่ง2 ปียาไปนะครับ ทั้งที่อยากเฮ็ดแต่ว่าบ่มีกำไรกำไรมันหน่อยค่าใช้จ่ายสูง ไปบ่รอดนะครับปิดกิจการไปทำงานกรุงเทพพู้นละครับ ผมจะแนะนำนะครับอันดับแรกก็คือทุนนะครับทุนซื้อพี่น้องได้มาพี่น้องต้องจัดการบริหารให้เป็นนะครับ จัดการบริหารบ่เป็นบ่มีกำไรนะครับ นี่ครับตัวอย่างพลาสติก อันนี้คือพลาสติกที่ผมคัดแยกนะครับ ผมจะพาไปเบิ่ง อันดับต้นๆแรกๆเขาซื้อหยังนะครับ อันดับต้นๆแรกๆนะครับ ก็คือกวดนะครับกวดกับกระดาษ พลาสติก นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นการซื้อของเก่านะครับต้องเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ซื้อมาพักไว้มือหนึ่งสองมือขายนะครับคนซื้อใหม่นะครับส่วนมากจะซื้อวันนี้ นะครับ หรือขายพรุ่งนี้บางคนซื้อมือนี้ สองมืออาทิตย์หนึ่งซื้ออยู่2-3 มือยาที่เหลือเดที่เหลือนอนเว้นนะครับพักผ่อน เกินว่านะครับ ก็ต้องพักนะครับเพราะว่าเงินเฮา ใส่ใจทุกวันนะครับซื้อกินทุกมื้อลูกหลานก็ขอทุกวันนะครับเดี๋ยวเช้าขึ้นมาอีพ่อขอเงินไปโรงเรียนเนี่ยทุกมื้อพี่น้องเลยซื้ออยู่ซื้อกินค่าใช้จ่ายสูงนะครับปัจจุบันนี้ พักบ่ได้นะครับ ความขยันอดทนนะครับที่หนึ่งเลยนะครับ ซื้อของเก่านี่ครับ ความขยันอดทน มากก่อนน้ำหนานะครับ รองลงมากับเงินทุนแล้วก็อย่าย่านแดดนะครับ แดดร้อนๆสู้เข้าไปนะครับ นี่ครับปัญหาก็คือว่า ตากแดดแดดร้อนเมื่อย นะครับก็เลย เศร้าบ่คุ้มมาสั่นกำไรหน่อย ที่จริงนะครับกำไรไม่ได้หลายครับซื้อของเก่าได้หน่อยแต่ไม่ขาดทุน ผู้ใดอดทน ผู้นั้น ได้กำไร นะครับ อย่างพลาสติกนะครับพลาสติก ได้กำไรเป็นกิโล1 กิโลนะครับได้จักบาท อย่าซื้อแพงนะครับทุนเท่าหน่อยอย่าซื้อแพง ทุนหลายซื้อแพงได้ ไปรับถึงที่ ต้องหักออกนะครับอย่างเคยซื้อ5 บาทหักไว้สัก4 บาทนะครับ หักไว้สัก1 บาท นะครับซื้อ4 บาทพอเนาะพี่น้องที่เหลือก็เป็นกำไร หรือจะหักไว้2 บาทก็แล้วแต่พี่น้องจะ บอกกับลูกค้านะครับนี่คือเหตุผลการซื้อถึงที่นะครับการซื้อถึงที่นะครับ เราจะมารับซื้อเท่าโรงงานใหญ่ว่าใดแล้วพี่น้องขาดทุนนะครับ โรงงานใหญ่เขาออกมารับซื้อ เขาหัก ค่าแรงงานค่ารถอีกนะครับบางคนว่ายังหักค่ารถค่าแรงงานอยู่ว่าซั่น บ่คุ้มนะครับ การบ่หักการจะไปซื้อราคาสูงๆขาดทุนนะครับในอนาคต ทุนจะร่อยหรอร่อยหรอลงนะครับ เพราะว่าเราต้องซื้อ เราต้องใช้เงินนะครับ มาซื้อนี่ครับ ยางพลาสติกนี่ลงทุนมาสูงนะครับ แต่กำไรหน่อยนะครับ ซื้อมากขายไป ส่วนของผมซื้อมากคัดแยก อันดับแรกๆนะครับ ผมก็ ซื้อมากขายไป พอดี ผมเฮ็ดมาหลายๆปีนะครับ ผมก็เริ่มมาขยับ นี่ครับ แยกชิ้นส่วนขาย นะครับ แยะบดนะครับ นี่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจะรู้ช่องทางเองนะครับ คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่มีประสบการณ์ ยิ่งบ่รู้นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจาก น้อยๆนะครับ จากซื้อเล็กๆก็เพิ่มขึ้น หลายขึ้นหลายขึ้น นะครับแล้วเฮาจากสงสัยของเฮาหลายมีทุนหลาย เฮาก็ขยับ ไปได้นะครับทีละขั้นนะครับ ขึ้นทีละขั้นเหมือนบันไดนะครับนี่ครับ ทุนซื้อ พลาสติกไม่สูงนะครับ แต่ว่าทุนซื้ออลูมิเนียมนะครับเฮาซื้อหน่อยเฮามีหน่อยเฮาก็ไปขายหน่อยก่อนสักก่อนนะครับ พอเรามีเงินหมุนนะครับ เฮาก็ คอย หาแหล่งส่งใหม่นะครับ ทุนซื้อนะครับมันจะมาหนัก เศษเหล็กนะครับ แล้วก็อลูมิเนียมทองแดง นะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องจะรู้จักช่อง ทางเองนะครับ นี่ครับพลาสติกมันเบานะครับเรา ซื้อแพงบ่ได้ นะครับปัจจุบันนี้พลาสติกถูกนะครับพลาสติกราคาลง ยางกระดาษได้เป็นกิโลนะครับ1 กิโลไม่ใช่นี่น้อยนะครับอย่าเก็บไว้นานนะครับ มันตากแดดน้ำหนักมันลดนะครับ บดี ยางลังนะครับลังเครื่องดื่มลังเหล้าลังเบียร์ เราก็ได้เป็นลังนะครับกำไรเป็นลังไม่คุ้มนะครับถ้าซื้อแพง นะครับ ขาดทุนเขาหน่อยเขาบ่คุ้มนะครับขันซื้อแพงก็ต้องทำเองนะครับสองคนสามีภรรยานะครับ ผัวเมียบอกไงครับทำด้วยกันนะครับหรือจ้างพนักงานมาเห็นนำนะครับคน คนหนึ่ง สองคน ก็ว่ากันไปนะครับ ขันบ่มีก็เฮ็ดเอา อดทนเอาพี่น้องเลย ถ้าไม่อดทนมันก็บ่ได้นะครับ บ่ได้ ของ มาขายคันเฮาบ่ซื้อคันเฮาบ่หานะครับ ของประเภทนี้บ่อึดดอกครับมีทุกบ้านทุกครัวเรือน หลายนะครับ พลาสติกเก่า นะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ การซื้อขายให้ได้กำไรนะครับ ซื้อมาพักไว้ แล้วค่อยมาแยกนะครับ เฮ็ดทุกวันนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับ 1 อาทิตย์หยุดแค่วันสองวันพอพี่น้องเอ้ย นะครับ แล้วพี่น้องจะได้กำไรนะครับ เพิ่มขึ้น นะครับ ซื้อมาก็กองไว้นะครับ แล้วค่อยขายทีหลัง เดี๋ยวกำไรก็เพิ่มขึ้นเองนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน